กู๊ดแมนเปลี่ยนเป้าหมายไปที่นิคบอลโดยล่าสุดนั้นแซมกู๊ดแมนนักชกชาวออสเตรเลียในวัย 26 ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ 20 ครั้งชนะน็อก 8 ครั้งกู๊ดแมนยังไร้พ่าย ที่เขามีโปรแกรมขึ้นชกชิงแชมป์โลก WBA ในรุ่นเฟเธอร์เวทกับทางนิคบอลนักชกชาวอังกฤษเจ้าของตำแหน่งในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมนี้ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียโปรโมเตอร์แซมกู๊ดแมนได้เปิดเผยถึงความเสียสละที่สูญเปล่า เมื่อนักชกชาวออสเตรเลียต้องพลาดชกกับทางนาโอยะอินุเอะ7 เดือน หลังจากบาดแผลทำให้กู๊ดแมนพลาดการชกกับทางนาโอยะอินุเอะเป็นครั้งที่ 2 กู๊ดแมนเดินทางไปที่โตเกียวเพื่อชกกับตำนานชาวญี่ปุ่น และแชมป์ซูเปอร์แบนตัมเวทผู้ไร้ข้อโต้แย้ง ที่บ้านเกิดของเขาในเดือนธันวาคมในครั้งแรก และเลื่อนไปเป็นเดือนมกราคม แต่หลังจากบาดแผลที่ศีรษะทำให้ต้องเลื่อนการชกจากไฟต์แรกไปเป็นไฟต์ที่ 2 แต่การบาดเจ็บเดิมๆซ้ำๆทำให้กู๊ดแมนได้ถูกแทนที่ด้วยเยจุนคิมนักชกชาวเกาหลีใต้ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักทำให้แซมกู๊ดแมนตัดสินใจเปลี่ยนแผนและเดินทางไกลขึ้นไปยังกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อชกชิงแชมป์โลกกับทางนิคบอลทั้งที่ความจริงแล้วกู๊ดแมนเขาก็หวังว่าจะได้ขึ้นชกกับทางนาโอยะอินุเอะต่อไปสำหรับชัยชนะของนักชกในวัย 26 ปี แซมกู๊ดแมนจึงอาจเป็นความหวังสูงสุดของเขาในการฟื้นคืนสู่สังเวียนที่เป็นเวทีในระดับที่สูงสุด และมีมูลค่าสูงที่สุดที่เขาน่าจะได้เผชิญในอนาคตต่อไปนั่นเอง